วันนี้ทักษิณคุณพลาดไปแล้ว คุณให้ราชทัณฑ์ให้คุณกลับบ้าน หรือพักโทษเป็นกรณีพิเศษ โดยอ้างว่า 70 ปีขึ้นไป และช่วยเหลือได้น้อยต่อไปนี้คุณต้องอยู่แบบคนพิการเลยนะ คุณจะมายืนเดินปออย่างนี้เท่ากับคุณกำลังประจานตัวเองประจานความล้มเหลวของรัฐตลอดชีวิตคุณนะนี่คือความผิดพลาดของพวกคุณ แม้แต่พรรคก้าวไกลก็ไม่กล้าแตะนานๆจะมีการตั้งกระทู้สักทีสสมันมีอำนาจเยอะ มันสามารถเอาลายล่าชื่อร้องศาลได้ง่ายกว่าเรา เราล่าไปเถอะเป็นหมื่นๆคนกว่าจะร้องได้ก็ยาก แต่สสเนี่ย20 คน 30 คนเนี่ยก็สามารถที่จะร้องศาลได้ แต่สสไม่ทำหน้าที่ตรงนี้ มันก็เหมือนกันหมดแล้วตอนนี้ คือแต่ละพรรคการเมืองพรรคฝ่ายค้านพรรคดูติประชาธิปัตย์ดูให้สัมภาษณ์สิแต่ละเรื่องอ่ะไปเยี่ยมโรงพยาบาลตำรวจบอกทักษิณไม่ผิดไปปกป้องทักษิณอีกก้าวไกลก็ไม่ชกเต็มที่ ผมถึงสันนิษฐานว่าการที่ธนาธรไปพบทักษิณเมื่อสัก 23-24 กรกฎาคมปี 66 มันมีนัยยะอะไรหรือไม่ ผมจะบอกนอกจากรัฐล้มเหลวแล้ววันนี้สภาก็ล้มเหลว เพราะเราพึ่งสภาได้ยากมากในการทำหน้าที่ในการตรวจสอบให้กับพวกเราสบายใจ ตอนนี้ก็เหลือแต่ศาล แต่ศาลสังเกตดูเราร้องไปหลายรอบ ร้องทีไรก็กลับมาบอกว่าพวกเราไม่ได้มีส่วนได้เสีย จริงๆแล้วผมดูรัฐธรรมนูญมาตรา 51 เขียนไว้ชัดเจนนะ อะไรที่เป็นประโยชน์สาธารณะประชาชนมีสิทธิ์จะฟ้องร้องได้ไอ้เรื่องนี้เรื่องกระบวนการยุติธรรมมันคือประโยชน์สาธารณะของประเทศ ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องได้ เพื่อปกป้องกระบวนการยุติธรรม แต่ถ้าเราปล่อยไปอย่างนี้เรื่อยๆ มันจะกลายเป็นกระบวนการยุติธรรมก็ล้มเหลว